สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองรุ่นใหม่นะคะ คุณลูกค้าเสื้อเป็นทรงคอกลมตัดต่อ ผ้าลูกไม้เป็นทรงวีอะค่ะ คุณลูกค้ามีกระดุมปลดได้สี่เม็ดนะคะ ทรงแขนนะคะ ทรงแขนประมาณ สามถึงสี่ ส่วนนะคะ ด้านในก็มีการตัดต่อเป็นผ้าลูกไม้แบบเดียวกันกับช่วงอกอะค่ะ คุณลูกค้า และแต่งระบายที่ช่วงแขนนะคะ คุณลูกค้า แต่งระบายที่ช่วงแขนนะคะ วงแขนกว้างค่ะ คุณลูกค้า รุ่นนี้เป็นทรงปกตินะคะ ไซส์ S อกสามสิบหกนะคะ คุณลูกค้า มีทั้งหมดหกไซส์นะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก ค่ะ คุณลูกค้า ด้านในมีซับให้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ด้านอันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านในมีซับเป็นผ้าชีฟองให้นะคะ คุณลูกค้า เสื้อชีฟองรุ่นนี้เป็นเสื้อชีฟองที่มีน้ำหนักทิ้งตัวนะคะ คุณลูกค้าเพนนีใส่ไซส์ S นะคะ สังเกตนะคะ ผ้าจะทิ้งตัวแนบมาที่ลำตัวนะคะ แต่ไม่ได้แนบเนื้อนะคะ คุณลูกค้า สีที่เพนนีใส่นี่คือสีปูนนะคะ คุณลูกค้า สีปูนจะตุ่นๆนะคะ คุณลูกค้า สีปูนเข้มอะค่ะ มีหกไซส์สามสีนะคะ คุณลูกค้า สีขาว สีเขียวค่ะ คุณลูกค้า สีเขียวนะคะ นี่นะคะ สีเขียวนะคะ สีขาวค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ช่วงกระดุมนะคะปลดได้จริงนะคะ แต่งผ้าลูกไม้และแต่งเชิงรอบคอด้วยค่ะ คอไม่แคบนะคะ คอกว้างอยู่นะคะ คุณลูกค้า อันนี้เพนนีโชว์ไซส์ M ให้ชมนะคะ สีขาวนะคะ ไซส์ M นะคะ ทรงอาจจะดูใหญ่นิดนึงนะคะ มีซับในเป็นผ้าชีฟองเย็บติดนะคะ คุณลูกค้า สนใจทักได้นะคะเพนนียินดีบริการนะคะ มีหกไซส์นะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และ สี่สิบสี่ สี่สิบหก ด้วยค่ะ คุณลูกค้า รหัสสินค้าอยู่ด้านบนนี้นะคะ ราคาสินค้าอยู่ที่นี่นะคะ ร้านเสื้อ PENNY CLOTH แปดแปดแปด ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ